คุณผู้ชมครับล่าสุดต้องบอกว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยนั้นโดนอีกแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้โดนทั้งคุณสุประชัยไปแจ้งความดำเนินคดีฐาน157แล้วก็โดนคุณสุรทินคุณไทยกรไปแจ้งความที่สอบสวนกลางมาตรา112นะครับกรณีการทูลเกล้าถวายร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภานะครับก็แจ้งความทั้ง112แล้วก็157 2คดีแล้วนะครับปรากฏว่าเช้าวันนี้มาอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นอีกคดีหนึ่ง
เลขา นะครับเลขากฤษฎีกา
เนี่ยคนนี้ครับ
นะครับ
ถูกระบุว่าเป็นอดีตแกนนำนกพิราบขาวแล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครสส
ได้บอกไว้แล้วว่า นะครับ ไม่มีอำนาจยุบสภาเพราะคุณ
ของพรรคเพื่อไทยนะฮะเป็นอดีตผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยอีกต่างหากด้วย
มีหน้าที่รักษาการไปจนกว่า จะมีรัฐบาลใหม่ที่รับการโปรดเกล้าถวายสัตย์เรียบร้อยแล้วเท่านั้น
นี่ รู้จักไหมฮะ มาแบบดุดันสื่อมวลชนทำข่าวกันอย่างพร้อมเพรียง
และมีคำเตือนจากผมด้วยผมก็
นะครับนี่ฮะ คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะเป็นนายนพรุตอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาวและอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยนำเอกสารต่างๆนะครับไปแจ้งความที่สอบสวนกลางอีกแล้วครับสอบสวนกลางเป็นคดีที่2แล้วนะก็คือข้อหามาตรา112จากกรณีทูลเกล้าถวายกฤษฎีกายุบสภาทั้งที่ไม่มีอำนาจนะครับ มองว่าภูมิธรรมเนี่ยบังอาจลุแก่อำนาจนำความที่ไม่บังควรกราบบังคมทูลให้ยุบสภาเป็นการกระทำที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเข้าข่ายความผิดฐานมาตรา112เนื่องจากพระมหากษัตริย์ไม่ควรลงมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะครับ นอกจากนั้นคุณนพรุตยังมองว่าเจตนาก็มีหลายคนเนี่ยเคยเตือนแล้วแต่ภูมิธรรมก็ยังดึงดันนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมส่อไปในทางที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนพรรคของตนเองนะครับนี่คุณผู้ชม ในขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณเท้งณัฐพงศ์หัวหน้าพรรคประชาชนก็ออกมาแถลงข่าวนะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยนะครับกับบรรดาสสหรือว่านักการเมืองพรรคไหนก็ตามแต่นะครับที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณภูมิธรรมไม่ว่าจะเป็นมาตรา112หรือว่ามาตรา157แล้วก็อยากจะเรียกร้องนะครับว่า หยุดใช้นิติสงครามในการเล่นงานทางการเมืองในลักษณะดังกล่าวนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวแทนจากภูมิใจไทยนะที่คุณเท้งสนับสนุนพรรคเขาเป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือคุณสุภชัยแม้ว่าคุณสุภชัยบอกว่าจะไปในนามของประชาชนคนหนึ่งแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณสุภชัยนั้นก็เป็นหนึ่งใน ทีมกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยอีกด้วยครับ ยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเน้นๆ150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้2-3 ปีแล้วครับ3 ปีละคนจะติดอกติดใจ